หญิงสาวผู้เสียสละ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองใหญ่แห่งหนึ่งมีหญิงสาวชื่อมาเรียอาศัยอยู่กับพ่อแม่มาเรียเป็นหญิงสาวที่สวยงามฉลาดและใจดี วันหนึ่งมาเรียได้พบกับชายหนุ่มรูปงามชื่อ มาร์คมาร์คเป็นชายหนุ่มที่ร่ำรวยและมีฐานะ มาร์คตกหลุมรักมาเรียอย่างรวดเร็ว เขาขอเธอแต่งงานมาเรียก็ตอบตกลง แต่แล้วพ่อของมาร์คป่วยหนักมาร์คต้องใช้เงินจำนวนมากเพื่อรักษาพ่อของเขา มาร์คไม่มีเงินมากพอเขาจึงขายบ้านและทรัพย์สินทั้งหมด แต่เงินก็ยังไม่เพียงพอ มาเรียรู้ดีว่ามาร์คกำลังลำบากเธอจึงตัดสินใจขายเครื่องประดับอันมีค่าของเธอ และนำเงินไปช่วยมาร์ครักษาพ่อ พ่อของมาร์คหายป่วยในที่สุดมาร์คและมาเรียแต่งงานกันและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ข้อคิด ความรักที่แท้จริงคือการเสียสละและแบ่งปัน เราควรช่วยเหลือผู้อื่นที่ประสบความยากลำบาก ครอบครัวคือสิ่งที่สำคัญที่สุด